สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ ที่แสนสดชื่นแจ่มใสแล้วก็เบิกบานใจนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้แจ้งกันล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าจะมานะพบกันในยามเช้านะคะ เช้าตรู่เลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตื่นกันหรือยังนะคะ วันนี้นะคะเราตื่นมาพร้อมกับความโชคดีนะคะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ เบิกบานใจมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เรามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ใช้วันเวลานะให้มีค่านะให้มีคุณภาพมากที่สุดนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องKruningThaisweets Channel นะคะ ใครตื่นมาวันนี้โชคดีเงินเข้า ทุกอย่างผ่านสบายนะคะทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะคะ อะไรที่ติดขัดติดค้างอยู่ค้างอยู่นะคะ ก็ขอให้มีทางออกมีทางไปนะคะ วันนี้ครูหนิงมาแต่เช้านะคะ แล้วก็มีเวลานะคะเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ มีเวลาที่จะไลฟ์นะคะ 10 นาทีนะคะเพราะว่าครูหนิงมีธุระด่วนนั่นเองนะคะ ก็จะเดินทางนะคะ ไปส่งคุณแม่นะคะ ไปส่งคุณแม่ไปรับคุณแม่แล้วก็ไปส่งคุณแม่นะคะ เดินทางไปทำงานนะคะ ที่จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะครูหนิงก็เลยตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ ก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะคะทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยหลายอย่างแล้วค่ะ ล้างจานนะคะ หุงข้าวหุงปลานะคะ แล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวจะเดินทางไปรับคุณแม่นะคะ ที่อำเภอชุมแพนะคะ แล้วก็จะไปส่งคุณแม่ที่จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ ก็เลยมาแต่เช้านะคะ มาแต่เช้านะคะ ก็ให้กำลังใจครูหนิงได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนสื่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูหนิงนะคะ ผลิตผลงานต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ใน วันนี้นะคะ ก็สนับสนุนมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ morning ค่ะครูเก่งนะคะ วันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะโหตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นมารับความโชคดีใช่ไหมคะ เงินเข้านะคะ เช้านี้ขายของดีขายของหมดขายของเกลี้ยงนะคะทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นนะคะปลอด ผ่านสบายนะคะ วันนี้ครูหนิงก็มี 3 หัวข้อนะคะ ที่มาแบ่งปันกันนะคะ นะด้วยความกระชับนะคะ <laughs> แล้วก็รวดเร็วนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูหนิงขอดูหัวข้อก่อนนะคะ วันนี้นะยิ้มแล้วหรือยังคะ วันนี้ยิ้มแล้วหรือยังนะคะ วันนี้มีความสุขแล้วหรือยังนะคะ มีความสุขเนาะตื่นมาแล้วก็มีความสุขแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราต้องรับผิดชอบความสุขของเราด้วยตัวเราเองนะคะ วันนี้แบ่งปันฟรีค่ะ 3 เคล็ดลับให้อภัยตัวเองให้โอกาสตัวเองโชคดีเสมอนะคะ ไลฟ์ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้ที่ 28 ไหมคะ ก็อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีแล้วเนาะใครที่วางแผนนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนจะไปพักผ่อนที่ไหนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ในข้อที่ 1 ค่ะ ตื่นมาพร้อมกับความโชคดี ข้อที่ 2 เพราะคุณคือคนดีโชคดีเสมอ ข้อที่ 3 คุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายค่ะ วันนี้นะคะก็แบ่งปันนะคะ3เคล็ดลับดีๆ ทุกครั้งที่คุณโชคดีก็คือทุกครั้งที่คุณได้ให้อภัยตัวเองนั่นเองใช่ไหมคะ ให้อภัยตัวเองเท่ากับให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้รับความโชคดี เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายในวันนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ ตั้งแต่เราตื่นมาเลยค่ะ ตื่นมากับพร้อมกับความโชคดีจริงไหมคะ ตื่นกันกี่โมงคะเช้านี้ ครูหนิงเชื่อว่ามีคนตื่นเช้ากว่าครูหนิงแน่เลยค่ะ ครูหนิงตื่น ตีสี่สองนาทีค่ะ ตีสี่สองนาทีแล้วก็ตื่นมาล้างถ้วยล้างจานนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานทำคุกกี้เนาะทำคุกกี้ทำเค้กกล้วยหอมนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะส่งนะคะไปรษณีย์นะคะไปให้คุณยายนะคะ ก็โอ้โหเตรียมอะไรเสร็จสรรพนะคะ ก็ อ่ะนะคะตัดสินใจนะคะไปส่งคุณแม่กันดีกว่านะคะ ก็เลยจะตัดสินใจไปส่งคุณแม่นะคะ คุณแม่ผู้ให้กำเนิดครูหนิงนี่แหละค่ะ เอาทำไมต้องไปส่งก็เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณแม่อยู่อีกบ้านนึงนะคะ ครูหนิงก็ต้องไปรับนะคะ แล้วก็ไปส่งคุณแม่นะคะ ไปทำงานนั่นเองนะคะ ไปทำงานนะคะเป็นกุ๊กนะคะกับ รีสอร์ทของเดี๋ยวนะคะ ของคุณลุงของครูหนิงนี่แหละค่ะลุงทางเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะมีศักดิ์เป็นลุงนะคะ มีชื่อรีสอร์ทน่าจะชื่อว่าดอยช้างหลวงนะคะ ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปเที่ยวกันได้นะคะน่าจะมีเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ที่นั่นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ในข้อที่ 1 เราตื่นมาพร้อมกับความโชคดีนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสได้ตื่น ฉะนั้นแล้วเราตื่นมาพร้อมกับความโชคดี ใช้ความโชคดีนี้ต่อยอดนะคะ พัฒนาตัวเองทำเวลาให้มีความสุขเป็นเวลาที่มีคุณภาพนะคะ อย่าทุกข์อย่าเศร้านะคะ ทุกข์ได้เศร้าได้ก็มีเวลาให้กับมันนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรามีความสุขนั่นแหละค่ะ ความทุกข์จะหายไปนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ เพราะคุณคือคนโชคดีนะคะ เพราะคุณคือคนดีโชคดีเสมอนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลที่เราได้ตื่นมาวันนี้นะคะ เพราะเราคือคนดีนะคะ โชคดีเสมอนะคะ จะทำอะไรก็สำเร็จสมหวังค่ะ เพราะเราคือคนโชคดี นี่คือเหตุผลนะคะ จริงไหมคะ นี่คือเหตุผลนะคะที่เราโชคดีนะคะ เพราะเราคือคนดีนั่นเองค่ะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ อยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ อยู่ที่ไหนก็ดอกไม้บานนะคะ อยู่ที่ไหนก็สดชื่นแจ่มใสเบิกบานใจทำให้คนรอบข้าง มีความสุข มีความเบิกบานใจนะคะ มีความเขาเรียกว่าความสบายใจนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลของเรานะคะ ที่เราได้ตื่นมาในวันนี้ เพราะคุณคือคนดีโชคดีเสมอนะคะ เขียนมาได้นะคะ เพราะคุณเพราะเราได้นะคะ เพราะเราคือคนดีนะคะ เพราะฉันคือคนดีโชคดีเสมอนะคะ ให้ เขาเรียกว่าอวยพรให้ตัวเองนะคะเขียนมาเป็นการอวยพรให้ตัวเองเป็นการอวยพรให้ผู้อื่นด้วยนะคะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการให้แบบธรรมทานด้วยนะคะเป็นไอเดียนะคะเป็นไอเดียให้กับพี่ๆน้องๆได้มาอ่านนะคะได้มีกำลังใจได้มีความหวังนะคะได้มีพลังสู้ต่อไปนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะข้อที่3คุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะสิ่งที่คุณทำคุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะทุกครั้งที่คุณให้กำลังใจตัวเองคุณจะมองเห็นกำลังใจจากคนรอบข้างจริงไหมคะแล้วเวลาที่เรามองหูคนนั้นคนนี้ก็ให้กำลังใจคุณทำได้สู้ๆนะคะเจี้ยโยสู้ๆนะคะทุกอย่างผ่านสบายไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะแต่ทำไมเรามองไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้รักตัวเองยังไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองนั่นเองค่ะวันนี้เราให้กำลังใจตัวเองได้แล้วนะคะเราก็สามารถรับกำลังใจจากผู้อื่นได้พอเรารับแล้วนะคะทำไมเราได้รับเพราะเราได้ให้นั่นเองค่ะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งบริจาคยิ่งร่ำรวยให้อะไรไปนะคะได้รับกลับคืนมาแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นกฎแห่งกรรมนะคะกฎของธรรมชาตินะคะกฎของธรรมชาติทำอะไรได้อย่างนั้นแน่นอนนะคะ โอเคนะคะพอจะได้ไอเดียไหมคะในวันนี้นะคะไปกันอย่างรวดเร็วกระชับนะคะจบเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ครูหนิงก็มาส่งกำลังใจนะคะพี่ๆน้องๆนะคะส่งความรักส่งความปรารถนาดีนะคะครูหนิงก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้แชร์หรือเปล่านะคะ <coughs> ก็ต้องนะคะ <coughs> ต้องขออภัยนะคะที่มาโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะวันนี้ก็ลองทำดูนะคะ3เคล็ดลับให้อภัยตัวเองให้โอกาสตัวเองโชคดีเสมอนะคะให้อภัยตัวเองให้โอกาสตัวเองโชคดีเสมอนะคะข้อที่1ตื่นมาพร้อมกับความโชคดีค่ะเราตื่นมาพร้อมกับความโชคดีนะคะเราโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะต่อยอดความเป็นมนุษย์สะสมบุญบารมีนะคะสะสมทานบารมีนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งบริจาคยิ่งร่ำรวยนะคะให้วัตถุทานธรรมทานให้อภัยทานนะคะคุณโชคดีเสมอนะคะข้อที่2เพราะคุณคือคนดีโชคดีเสมอนะคะเพราะว่าเราคือคนโชคดีใช่ไหมคะเราคือคนดีนะคะเพราะคุณคือคนดีโชคดีเสมอนะคะโชคดีเป็นของเราทุกวันค่ะทุกอย่างราบรื่นทุกอย่างผ่านสบายนะคะในข้อที่3คุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายค่ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้จริงไหมคะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เราทำได้เสมอเลยนะคะเราโชคดีเสมอเราเป็นคนดีเราเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งใช่ไหมคะใครเจอฉันน่ะใครเจอเรานะคะใครเจอคุณเป็นคนโชคดีใครเจอคุณนะคะใครเจอคุณหญิงเช้านี้โชคดีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายทำอะไรก็สำเร็จสมหวังปัญหาอะไรที่ติดขัดอยู่นะคะ ผ่านสบายแน่นอนค่ะทุกอย่างผ่านสบายนะเพราะว่าคุณคือคนดีโชคดีเสมอนะคะครูหนิงส่งกำลังใจค่ะส่งความรักนะคะใครอยากได้กำลังใจเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะในการเรียนทำขนมออนไลน์ด้วยนะคะลด 10% ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็คอร์ส VIP ก็มีเช่นเดียวกันค่ะลด 10% นะคะรายละเอียดสามารถเข้าไปดูในช่องสินค้าได้นะคะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้านะคะเดี๋ยวครูหนิงลากันไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะส่งกำลังใจนะคะส่งค่าขนมค่ากาแฟให้ครูหนิงได้นะคะครูหนิงจะเดินทางไปลำพูนในเช้านี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะครูหนิงวราภรณ์ บัวภาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายมากันอย่างรวดเร็วนะคะมาส่งความนะคะโชคดีให้กับพี่ๆน้องๆวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะอยากได้อะไรได้ตามนั้นดังใจปรารถนาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ